เดี๋ยวมาดูทีมงานของผู้กล้ากับถิ่นครับ เอาแมคโครขึ้นรถเทรลเลอร์ของเรานะ อ่ะถอยไปเลยเลยพี่ เฮ้ยมันไม่มีล้มเองไปเลย เออ <laughs> ห่างหมดเลย อันนี้ ลูกน้องเสียนนท์ครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดินหน้ามานี่ก่อนกาฟิว เฮ้ยเดินหน้ามาเนี่ยแล้วหักไปฝั่งนี้ เดินหน้าตรงไปนู่นเลยน่ะ เดินนู่นน่ะแอบไปฝั่งนู้นน่ะเออแอบไปไกลๆเลย หักมาฝั่งนี้ เฮ้ยดูนี่ด้วยดูนี่ด้วยเนี่ยหางเนี่ย เอา หักหมดเลยหักมาฝั่งนี้หมดเลย หักมาหักมา หักหมดเลย เออ ไปถอยไปถอยไป คืนล้อคืนล้อ จะกลับรถยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเดินหน้าก่อนเดินหน้า เดินหน้ามาก่อน เดินหน้าแล้วแอบขวาแอบฝั่งนี้ ไปไป เออเดี๋ยวพอเดี๋ยวเองไปมุมโน้นละให้นี่ทำทางก่อน อันนี้ขึ้นง่ายครับมีกองดินครับปกติมันจะ ขึ้นค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันสูงตัวนี้มันเบาครับ จบงานแล้วครับ 6,000 บาท ทำแค่2 ชั่วโมงไม่ถึง2 ชั่วโมง แป๊บเดียวเอง เกรดดินให้พร้อม เอาไหมลูกรังตุ้ย เฮ้ยลูกรังเอาไหมเนี่ย รถละ800 <laughs> เฮ้ยไปเลยนั่นน่ะเอาไปนู่นน่ะ เลยไปเลย เออมันเก่งนี่หว่า ขึ้นกองดินเลยครับมันจะง่าย อ๋อ ถอยเลย ถอยไป ถอยไป อีก อีก อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ง่ายไหม นี่เดินขึ้นแบบนี้สบายครับ ไม่ต้องค้ำอะไรเยอะแยะ เพราะว่าอยู่ที่กองดินด้วย <laughs> มันสูงอยู่แล้วครับ ตัวนี้ไม่ยกล้อนะ เพราะตัวเขาเบาครับ เอ้ย รีบไปแก้ไขเด้อ โรลเลอร์ตัวนี้เนี่ย เอาค้อนเคาะเคาะเคาะ เออ ดินออด เผื่อลูกปืนมันยังไม่พังนะ เถ้าแก่เบื่อแล้วครับ เริ่มเบื่อแล้ว <laughs> อาชีพที่ทำเงินดีครับ แต่ว่าบางครั้งมันเบื่อกับลูกน้อง เบื่อกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ดูรถใหม่ๆครับ มาก็ไม่มีการล้างไม่มีอะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะ เถ้าแก่เหนื่อยครับ เหนื่อยใจ ถ้าใครโชคดีก็คือมีลูกน้องดีก็ดีไปครับ โอเค เรียบร้อย ตอนเอาลงแหละมันยากไหม ตอนเอาลงไม่ยากหรอ อ๋อ ไม่ยาก
ถ้ามันยากก็ไม่ต้องเอาลง
<laughs> ถ้ามันยากไม่ต้องเอาลง อ่ะ โอเค แค่มันกินเหล็กไปแล้วบ่ ไปเลย หมดภาระเองละ <laughs> หมดภาระแล้ว เฮ้ย ไม่เอาแกลลอนขึ้นอ่ะ แกลลอนขึ้นรถอ่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ